ครับสวัสดีครับพี่ม่อน
โอเคอ่ะอุ้ยตายแล้วหน้าตาเด็กมากเลยไปตัดผมทรงเด็กมา <laughs> นึกว่าพี่แก่แล้วโอ้ยตายแล้วอ่ะเชิญค่ะพี่แชมป์เรื่องราวบรรยากาศตลาดในช่วงนี้ค่ะ
ครับตลาดช่วงนี้ก็ถือว่าผันผวนกัน รุนแรงมากนะครับก็ ปรับตัวขึ้นก็มีขึ้นแรงไปรอบนึงนะแล้วก็ปรับตัวลงมาแรงนะครับก็มาดูตรงนี้ก่อนนะครับก็ผมขอย้อนไป รอบตรงนี้นิดหนึ่งแล้วกันก็คือแถวช่วง ตอนนี้มันเบรก 1,400 นะครับตอนนั้นเนี่ยเราก็ไปเจอการ break long นะครับก็คือ 1,400 เนี่ยมันเป็นโซนของแนวต้านนะครับ 1,400 เนี่ยเป็นโซนของแนวต้าน เราจะเห็นว่าราคาเนี่ยเบรกขึ้นมาเนี่ยวันเดียวนะคือวันที่10ราคาเนี่ยเบรกแนวต้านขึ้นมาได้ แล้วก็วันถัดมาเนี่ยโดนขายลงมาเลยนะครับก็กลายว่าด้านบนเนี่ยกลายเป็นการ break long นะครับ ส่วนด้านล่างล่ะนะครับด้านล่างจะเป็นการเบรกหลอกอีกหรือเปล่านะครับเพราะว่าจุดด้านล่างเนี่ยมันคือแถวประมาณ1355นะครับที่มันหลุดลงมาแล้วการลงมาตอนที่19เนี่ยมันเป็นการลงแบบเปิดแกลบด้วยนะครับเป็นการลงแบบเปิดแกลบด้วยแต่ตอนนี้นะครับแกลบก็ปิดแล้วนะครับตอนนี้ราคาขึ้นมาที่1355ละนะครับซึ่งผมมองว่า ถ้าเกิดราคาเนี่ยกลับมายืนเหนือ1355ได้เนี่ยภาพของการปรับตัวลงมาเนี่ยมันอาจจะเป็นการหลุดหลอกนะเพราะว่าปีนี้เนี่ย เราจะเห็นว่าดัชนีเนี่ยชอบเล่นหลอกขึ้น หลอกลงเนี่ยกันบ่อยมากนะครับเนี่ยจะเห็นว่า จุดด้านบนตรงเนี้ยก็มีจังหวะที่แบบ เบรกหลอกขึ้นไปนะครับหรือจุดแถวด้านล่างตรงนี้นะครับก็มีจังหวะที่เบรกหลอกลงมานะครับถ้าเกิดสุดท้ายเนี่ยกลับมาปิดเหนือ1355ได้เราก็พอสรุปผลได้แล้วว่าดัชนีที่ลงมาเนี่ยอาจจะเป็นแค่การเบรกหลอกแล้วภาพเนี่ยมันก็จะกลับมาเป็นการแกว่ง sideway ตามเดิมสำหรับภาพของ SET Index นะครับ เรามาดูตัวของ Market Breadth Indicator กันบ้างดีกว่านะครับสำหรับตัวของ Market Breadth Indicator เราจะเห็นว่า ตอนวันศุกร์ที่แล้วนะครับตอนนั้นเนี่ยราคาเนี่ยลงไปทำ New Low นะครับลงไปทำ New Low หุ้นที่ทำ New Low ในรอบ4สัปดาห์เนี่ยขึ้นไปสูงถึง 60% หุ้นที่ทำ New Low ในรอบ52สัปดาห์นะครับขึ้นไป 20% นะครับแต่ตอนนี้เนี่ยก็เริ่ม drop ลงมาละ จาก60เหลือ30นะครับจาก20กว่าเหลือ12นะครับก็เป็นการโชว์ภาพว่าโอเคมันเริ่มแบบภาพมันเริ่มสงบมากขึ้นสำหรับ หุ้นที่ทำ New Low นะครับ ตอนนี้นะครับผมมองว่าภาพดัชนีเนี่ยน่าจะลบล้างสัญญาณเชิงลบได้แล้วล่ะนะครับแต่ว่าการจะปรับตัวขึ้นเนี่ยก็อาจจะต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะครับการเล่นเก็งกำไรในช่วงนี้ผมว่า จุดที่อยากให้สังเกตก็คือหาหุ้นที่แบบ แข็งกว่าตลาดนะครับหุ้นที่แข็งกว่าตลาดคือหุ้นที่ ไม่ได้ทำ new low ตามตลาดที่เราจะเห็นเนี่ยบางหุ้นบางตัวเนี่ยทำ new low ไปก็จริงแต่บางตัวเนี่ยก็ยืนได้แล้วก็ไม่ทำ new low นะครับพยายามเล่นหุ้นที่แบบ ไม่ทำ new low เนี่ยก็น่าจะเป็นหุ้นที่ปลอดภัยมากกว่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวภาพของ SET50 Index Future นิดหนึ่งนะครับ สำหรับตัวของ Future นะครับตอนนี้ก็เริ่มมีการ ฟื้นตัวขึ้นมา ต่อเนื่องนะครับ วันศุกร์เนี่ยที่ปรับตัวลงไปเนี่ยก็ถือว่าลงไปค่อนข้างแรงนะครับแต่ว่าการลงมาของ future เนี่ย มันก็ยังโชคดีที่ว่าด้านล่างเนี่ยมันมีการเกิด bullish divergence ขึ้นมานะครับทำให้เมื่อวานเนี่ยราคาเนี่ยฟื้นตัวขึ้น แล้วก็ future เนี่ยสามารถกลับมายืนเหนือ 820 ได้ละนะครับมันก็เลยทำให้วันนี้ยังฟื้นตัวขึ้นไปต่อแต่ว่าการขึ้นมาวันนี้ผมว่า upside ก็จะเริ่มจำกัดมากขึ้นนะครับก็อาจจะมองแนวต้านเนี่ยแถวประมาณใกล้ๆตรง 832 สำหรับตัวของ future ส่วนแนวรับเนี่ยประมาณ 820 นะครับก็เน้นเป็นการ เล่นตามกรอบละกันสำหรับ future นะครับ 832 เป็นแนวต้าน 820 เป็นแนวรับนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ย ระดับของการ discount ของ future เนี่ยเริ่มปกติแล้วนะครับตอนวันศุกร์เนี่ย ตัวของ SET50 เนี่ย ส่วนต่างของมันเนี่ยเมื่อเทียบกับตัวของตัว future เนี่ยเทียบกับ SET50 เนี่ยจะเห็นว่ามันติดลบไปเยอะมากนะรู้สึกประมาณลบ 8.7 แต่ตอนนี้มันน่าจะเหลือประมาณลบ 5แล้วนะครับก็แปลว่าระดับเนี่ยมันเริ่มเข้ามาในโซนที่มันปกติมากขึ้นนะครับคือบางครั้งเนี่ยบางช่วงเวลาเนี่ยไอระดับที่มัน discount มากเกินไปเนี่ยก็อาจจะเป็นโอกาสของคนที่เล่นฝั่ง long ได้เหมือนกันครับ โอเคนะครับนี้เป็นภาพ future นะครับเดี๋ยวมาที่ราคา ทองคำดีกว่านะครับเพราะว่า ทองคำเนี่ยวันนี้ก็ถือว่าราคาก็ปรับตัว ลงมาแรงนะตอนนี้ก็อยู่แถวประมาณ 2,306 ละก็เริ่มลงมาแรงตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะครับก็ราคาทองคำเนี่ยเป็นสินทรัพย์ที่ขึ้นมาได้อย่างโดดเด่นนะครับตอนนี้มันเริ่ม เบรกผ่านแถวประมาณตรงนี้ขึ้นมานะครับ 2,075 เนี่ยเบรกผ่านตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยแป๊บเดียวเนี่ยก็ขึ้นมาแถว 2,400 ละนะครับ แต่ทุกสินทรัพย์แหละนะครับเวลามันขึ้นมาแรงเนี่ยมันก็ต้องมีจังหวะที่ย่อตัวบ้างนะครับการย่อของราคาทองคำเนี่ยจริงๆผมมองมีข้อสังเกตอยู่2อย่างนะครับ อย่างแรกนะครับคือวันที่มันโดนขายวันแรกเนี่ยวันที่12เนี่ยตอนนี้มันขึ้นไปแถวประมาณ 2,430 เนี่ย มันไม่ได้มีข่าวอะไรนะครับแล้วอยู่ดีทองคำเนี่ยก็ปรับตัวลงมาปิดแถวประมาณ 2,340 นะครับการที่แบบไม่มีข่าวอะไรเริ่มโดนขายเนี่ยก็เริ่มแปลกๆละ แล้วก็มาวัน วันศุกร์ที่ผ่านมานะครับที่ มีข่าวของการ โจมตีกันนะครับระหว่างทางฝั่งตัวของอิหร่านกับอิสราเอลเนี่ยนะครับทองคำเนี่ยก็ปรับตัวขึ้นตอนนั้นแถวประมาณ 9 โมงนะครับทองคำเนี่ยมีการปรับตัวขึ้น แต่ว่าการขึ้นของทองคำมันก็แปลกๆที่ว่า ทำไมมันมีข่าวเรื่องของการโจมตีกันเนี่ยแต่ทองคำเนี่ยขึ้นแต่ไม่ทำ new high นะครับวันนั้นเนี่ยขึ้นไปแถวประมาณ 2,417 แค่นั้นเองนะครับขึ้นแล้วไม่ทำ new high แล้ว 2,400 กลายเป็นว่ายืนไม่ได้นะครับมันก็เลยเป็นสัญญาณเชิงลบที่เตือนว่าโดนขายจากการไม่มีข่าวอะไรนะครับมีข่าวบวกแต่ราคาทำ new high ไม่ได้ภาพของทองคำเนี่ยมันก็เลยเป็นเชิงลบ แล้วเมื่อวานในกราฟราย 60 นาทีเนี่ยมันมีจุดสังเกตค่อนข้างจะชัดเจนเลยนะครับว่าทองคำเนี่ย มันไม่เคยหลุดต่ำกว่า SMA 200 ในกราฟราย 60 นาทีเนี่ย มานานแล้วเหมือนกันนะครับเนี่ยถ้าเกิดเราย้อนกลับไปดูตั้งแต่ แถววันที่ 25 มีนานะครับตั้งแต่ 25 มีนาเนี่ยจะเห็นว่าเส้นตรงนี้ไม่เคยหลุดเลยนะครับก็เส้นตรงนี้เป็นแนวรับที่ดีมาตลอด จนมาเมื่อวานนี้ในช่วงเช้านะครับที่ตัวทองคำเนี่ยเริ่มหลุดแนวรับลงมานะครับอันนี้เลยเป็นจุด confirm ว่าทองคำเนี่ยเป็นภาพสัญญาณเชิงลบนะครับราคาก็ถือว่าถอยลงมาแรงนะตอนนี้ก็ลงมา 2,300 ละผมว่าอาจจะมีจังหวะ rebound บ้างแหละนะครับ 2,320 2,330 กว่าเนี่ยอาจจะมี rebound ขึ้นมาได้เหมือนกันนะครับก็เน้นเป็นลักษณะของการ rebound ค่อยหาจังหวะ short ก็ได้สำหรับตัวของราคาทองคำนะครับ มาที่ silver กันนิดหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับ silver เนี่ยก็มีการปรับตัวลงมาแรงเหมือนกับตัวของราคา ทองคำเหมือนกันนะครับตอนนี้ silver เนี่ยก็ถอยลงมาที่เส้นแถว SMA 20 ละนะครับรอบที่แล้วใน SMA 20 ของ silver เนี่ยทำหน้าที่เป็นโซนแนวรับนะตอนนั้นตรงนี้ก็ต้อง มาลุ้นกันแหละว่าตัวของ silver เนี่ยจะรับอยู่หรือเปล่านะครับโดยรวมผมอาจจะชอบ silver มากกว่าทองคำนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราเปรียบเทียบกันเนี่ยภาพจะค่อนข้างชัดว่าตัวของ ทองคำเนี่ย มันเป็นการย่อแบบมี divergence นะครับทองคำเป็นการย่อแบบมี divergence ส่วนตัวของ silver เนี่ยนะครับ silver เนี่ยเป็นการย่อแบบไม่ได้มี divergence นะครับผมเลยคิดว่าถ้าเกิดเราจะหาจังหวะในการเข้าซื้อเนี่ยระหว่าง Gold กับ Silver เนี่ยผมคิดว่า Silver เนี่ยน่าจะเป็นจุดซื้อที่ดีกว่านะครับ โอเคนะครับนี่ก็เป็น Silver เดี๋ยวถัดมาที่ราคา น้ำมันนะครับสำหรับน้ำมันเนี่ยก็เริ่ม sideway แล้วเหมือนกันนะครับเพราะว่าราคาน้ำมันเนี่ยที่ปรับตัวขึ้นไปเนี่ย มันก็ถอยลงมาแล้วก็หลุดเส้น up trend นะครับนี่คือเส้น up trend line ก็เป็นกรอบของ up trend channel นะครับน้ำมันเนี่ยผม bullish ตอนที่มันมีการเกิด golden cross นะครับเราก็เลยคิดว่าราคาน้ำมันมีโอกาสจะปรับตัวขึ้นนะครับซึ่งมันก็ขึ้นไปชนแนวต้านนะครับแล้วสุดท้ายก็ มีการย่อลงมาเราจะเห็นว่าราคาน้ำมันเนี่ยก็ ขึ้นลงไม่ได้ตามข่าวนะครับตอนที่เบรกขึ้นไปเนี่ยก็ไม่ได้มีข่าวสงครามนะครับแต่เวลาเริ่มมีข่าวสงครามขึ้นมาปุ๊บเนี่ยนะครับกลายว่าน้ำมันเนี่ยมีการปรับตัวลงนะครับสิ่งนี้ผมว่าน่าจะเป็นตัวสะท้อนให้นักลงทุนเนี่ยเริ่มเห็นแล้วว่า บางครั้งการเก็งกำไรเนี่ยเราจะอาศัยแค่ข่าวอย่างเดียวหรือปัจจัยพื้นฐานอย่างเดียวไม่ได้นะเพราะราคาในสมัยใหม่เนี่ยบางทีมันขึ้นลงก่อนที่จะมีข่าวก็ได้แล้วการที่เราเล่นตามข่าวเนี่ยบางทีเราอาจจะโดนขายใส่หรือเราเป็น liquidity ในฝั่งการออกของก็ได้นะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่ต้องระวังมากขึ้นในตลาดสมัยใหม่นะครับ สำหรับราคาน้ำมันตอนนี้นะครับที่ย่อลงมาเนี่ยถามว่าเป็นขาลงไหมก็อาจจะไม่ได้ขาลงนะครับมันแค่เป็นการเปลี่ยนจาก ขาขึ้นมาเป็น sideway มากกว่านะเพราะว่าหลุดเส้น up trend ละ นะครับแนวรับจะประมาณ80ส่วนแนวต้านเนี่ยประมาณช่วง 83.5 นะครับก็คือจุดที่มันหลุดลงมานั่นแหละจะเป็นแนวต้านของราคา น้ำมันดิบ NYMEX นะครับ มาที่ค่าเงินดีกว่านะครับสำหรับวันนี้ผมมองว่าค่าเงินที่น่าจะเก็งกำไรได้เนี่ยคือค่าเงินบาทนะครับ ค่าเงินบาทตอนนี้อยู่ที่ระดับ37บาทต่อดอลลาร์สหรัฐนะครับการที่มันแตะที่ประมาณ37บาทเนี่ยมันเป็นการแตะแบบมี divergence นะครับจะเห็นเลยว่า ราคาขึ้น indicator เริ่มไม่ขึ้นละ แล้วปีนี้เนี่ยมันก็เคยมีเคส divergence ขึ้นมาแล้วนะครับแถวประมาณ36ก็ย้อนกลับไปที่36นิดนึงก็ ตอนนั้นเนี่ยก็ขึ้นมาชนกับ36เนี่ยเกิด bearish divergence นะครับแล้วสุดท้ายเงินบาทก็มีการพลิกแข็งค่าลงมา จาก36ลงมาที่ประมาณ 35.5 แล้วกันนะครับประมาณ 0.5 บาท ดังนั้นรอบนี้เรามองว่า37ก็จะเป็นแนวต้าน ส่วนแนวรับเนี่ยประมาณ 36.5 นะครับก็ประมาณ 0.5 บาทสำหรับตัวของค่าเงินบาทถ้าเก็งกำไรคือ short ตรงนี้นะครับรอปิด 36.5 นะครับถ้าเกิด ทะลุนะครับเกิน 37.2 ก็ ค่อยเป็นจุดในการ stop loss สำหรับค่าเงินบาทนะครับ ส่วนค่าเงินเยนนะครับค่าเงินเยนเนี่ยก็มีการอ่อนค่าขึ้นต่อเนื่องนะครับแต่เงินเยนเนี่ยไม่เหมือนกับเงินบาทที่ว่าเงินเยนเนี่ยเป็นการอ่อนค่าแบบทำ new high นะครับการอ่อนค่าแบบทำ new high เนี่ย มันก็คงไม่ใช่จังหวะในการ short สวนนะครับดังนั้นก็ จะต้อง wait and see ไปสำหรับค่าเงินเยนเพราะว่าจะลองตามตรงนี้ก็ลองไม่ทันแล้วเหมือนกันนะครับดังนั้น wait and see นะครับส่วนค่าเงินยูโรนะครับก่อนหน้านี้เราจะเน้นให้เก็งกำไรค่าเงินยูโรเพราะว่ามันต่ำกว่าเส้น200วันลงมาแต่ตอนนี้คงไม่ใช่จังหวะในการ เก็งกำไรแล้วนะครับเพราะว่าตัวค่าเงินยูโรเนี่ยมันเริ่มยืนไม่ทำ low ใหม่ละเริ่มยืนไม่ทำ low ใหม่ละดังนั้นมันมีโอกาสจะเป็น sideway มากกว่าแนวรับ 106 แนวต้าน 107 นะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 106.5 ก็แปลว่าราคาเนี่ยอยู่กลางๆเลยนะครับ ดังนั้นอยู่ที่กรอบกลางก็ไม่ควรทำอะไรนะครับ ยูโรก็แนะนำ wait and see ไป ส่วนภาพของ Sector Rotation นะครับ กลุ่มที่เรามองว่าภาพเริ่มดีนะครับ ก็จะเป็น Healthcare ที่ออกจาก lagging มา improving ได้ ส่วนกลุ่มที่เรามองว่าต้องระวังนะครับ คือกลุ่มของปิโตนะครับ ปิโตจาก leading มา weakening นะครับ กราฟเริ่มอ่อนแรงลงมาเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวมาที่ หุ้นแล้วกันนะครับ หุ้นรายตัวนะครับ สำหรับตัวหุ้นเนี่ย เราก็ขอย้อนไปดู performance ก่อนหน้านู้นเลยนะครับ ก็ค่อนข้างจะนานเพราะเราไม่ได้เจอกัน หลายสัปดาห์เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูตัว performance ในช่วง สัปดาห์นู้นเลยนะครับว่า performance เป็นยังไง โอเคนะครับ ก็คือนู่นเลยนะครับ เราเจอกันประมาณ 26 มีนานู่นเลยนะครับ ก็ตอนนั้นเราก็ถือว่าชนะตลาดแหละนะครับ เพราะเราเลือกหุ้นมา 3 ตัวนะครับ อมตะบวก 1.28% G-Able บวก 4.6 นะครับ เซเป้ลบ 1.9 นะครับ โดยรวมก็คือบวก 1.3 นะครับ SET Index ปรับตัวขึ้นนะในสัปดาห์นั้นนะครับ ก็ขึ้น 0.52 แต่เราขึ้นมากกว่าก็คือขึ้น 0.80 นะครับ ก็ทำให้ชนะตลาดไปนะครับ ก็ข้ามมาสัปดาห์นี้เลยนะครับว่า มีหุ้นอะไรเป็นหุ้นแนะนำบ้าง สำหรับหุ้นแนะนำตัวแรกนะครับ เป็นตัวของ SCC นะครับ ตัวแรกเนี่ยเราเลือกมาจากหุ้นโซนต่ำเลยนะครับคือ SCC สำหรับ SCC เนี่ยเป็นหุ้นที่ปรับตัวลงนะครับ แต่ว่ามันเป็นการลงตามกรอบของ Downtrend Channel นะครับ เป็นการลงตามกรอบของ Downtrend Channel นะครับ แล้วล่าสุดเนี่ยแตะกรอบล่างไปแล้วนะครับ Candlestick ก็ส่งสัญญาณกลับตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ RSI ก็มี Divergence แล้วดังนั้นตัวของ SCC เนี่ยมีโอกาสจะเกิดรอบ Technical Rebound กลับนะครับ แนวรับคือแถวประมาณ 246 244 นะครับ เป็น 244 246 นะครับ เป็นจุดในการเข้ารับ ส่วนแนวต้านเนี่ยนะครับ ก็ประมาณ 254 แล้วก็แถวประมาณ 260 สำหรับ SCC นะก็ถือเป็นหุ้น เป็นตัวแทนจากหุ้นโซนต่ำแล้วกันนะครับ ตัวที่2นะครับเป็นตัวของ SYMC นะครับสำหรับ SYMC เนี่ยเป็นหุ้นที่ยังถือว่าเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ หุ้นที่เป็นขาขึ้นเราดูยังไงเราก็พยายามดูที่ว่าย่อลงมาแล้วมันไม่หลุดต่ำกว่าจุดเบรกเดิมนะครับ SYMC เนี่ยเราจะเห็นว่าแถว 8.5 เนี่ยมันจะเป็นจุด break out ดังนั้นเวลาเบรกไปแล้วเนี่ยถอยกลับมาเนี่ยแถวประมาณ 8.5 เนี่ยทำหน้าที่เป็นแนวรับนะครับ ก็จะเห็นว่าย่อมาแล้วไม่หลุด ดังนั้นพวกนี้จะเป็นการย่อเพื่อขึ้นนะครับ เป้าหมายคือ 8.95 แล้ว 9.2 นะครับแนวรับก็คือ 8.55 แล้วก็ stop loss ถ้าเกิดต่ำกว่า 8.3 สำหรับ SYMC นะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยตัวของBCH นะครับสำหรับ BCH ก็ถือเป็นตัวแทนหุ้นในกลุ่มของโรงพยาบาลแล้วกันนะครับเพราะว่าหุ้นในกลุ่มของโรงพยาบาลเนี่ย มันมีโอกาสจะเข้ามาในมันเริ่มออกจากโซน lagging แล้วนะครับแล้วเรามาดูเนี่ยตัวที่แบบราคาอยู่ในโซนแนวรับเนี่ยก็คือ BCH นะครับเพราะว่าราคาเนี่ยถอยลงมาที่เส้น200วันนะครับแล้วมันก็ยืนได้ไม่หลุดนะครับ BCH ผมอยากเปรียบเทียบให้ดูพฤติกรรมเทียบกับเซตก่อนนะครับ อันล่างเนี่ยเป็นกราฟเซตนะครับ อันบนเนี่ยเป็น BCH นะครับเราลองดูจังหวะที่มันโดนขายตอนวันที่ 19เนี่ยนะครับสังเกตว่าตัวของเซตเนี่ยโดนขายเสร็จปุ๊บปิดโลนะครับแต่ BCH เนี่ยโดนขายเสร็จปุ๊บนะครับราคาเนี่ยขึ้นมาปิดที่ high ก็แปลว่ามันมีโมเมนตัมที่แข็งแกร่งกว่าตลาดนะครับเราก็เลยมองว่าการที่มันมีโมเมนตัมที่แข็งกว่าตลาดแล้วก็ราคาปิดเหนือเส้นค่าเฉลี่ย200วันได้นะครับ indicator ก็มี Divergence ช่วยหนุนอีกนะครับดังนั้น BCH ก็น่าจะเป็นจุดซื้อที่ดีนะครับมีโอกาสจะฟื้นตัวกลับขึ้นมาที่ 21.1 แล้วก็ 21.5 ตามลำดับแนวรับ 20.4 แล้วก็ stop loss ถ้าเกิดต่ำกว่า 20 บาทนะครับก็จะเป็นหุ้นแนะนำ3ตัวในวันนี้นะครับก็เน้นฝั่งรองทั้งหมดนะครับเพราะว่าดัชนีก็เริ่มจะกลับมายืนในกรอบได้นะครับดังนั้นภาพก็คง อาจจะไม่ได้แย่นะครับก็เลย เน้นฝั่งรองหมดเลยนะครับ
อืม หุ้น ตอนนี้เองนะคะในกลุ่มแบงค์ที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นมานะพี่แชมป์ไม่ว่าจะเป็นทิสโก้ TTB KTB เอ KBank น่าจะประเด็น story เรื่องกราฟเข้ามาลงทุนสำหรับทิสโก้กับ TTB สองตัวนี้เป็นอย่างไรฮะในส่วนของทางด้านกราฟเทคนิคตอนนี้ค่ะ
ทิสโก้นะครับทิสโก้ผมมองเป็นลักษณะของ sideway มากกว่านะครับเพราะว่าราคาเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่ก็จะเห็นว่าเส้น200วันเนี่ยประมาณ99ก็เป็นแนวรับนะครับส่วนใกล้ๆตรง102เนี่ยนะครับหรือว่า 103.5 เนี่ยมันก็จะเป็นแนวต้านนะครับมันก็จะเป็นกรอบ ก็เป็นเชิงกรอบ sideway ถึง sideway up แหละสำหรับตัวของ ทิสโก้นะครับอีกตัวหนึ่งตัวไหนนะพี่ม่อน
TTB ค่ะ ที่
TTB นะครับ TTB
เก็บมาเรื่อย
TTB ก็มีการปรับตัวขึ้นแต่ผมคิดว่าการขึ้นของ TTB เนี่ย ก็ยังไม่ได้ถือว่าเป็น up trend นะครับเพราะว่า
ๆมันไม่
ราคามันก็มีโซนแนวต้านหลักแถวประมาณ 1.89 เนี่ยหรือ 1.9 เนี่ย ขึ้นไปผมก็คิดว่าไม่น่าผ่านโดยรวมก็ คงเป็น sideway มากกว่านะครับกรอบล่างเนี่ยก็คือช่วง gap 1.71 กรอบบนเนี่ย 1.89 นะฮะตอนนี้ก็จะเห็นว่าราคาก็อยู่กลางๆกรอบสำหรับตัวของ TTB ครับก็ถือว่าเป็น ไซด์เวย์มากกว่าครับ
อืมค่ะค่ะ ในช่วงที่ตลาดแบบหลอกจริงหรือหลอกเล่น <laughs> หลอกจริงหรือหลอก เออหลอกปลอมอ่ะ เอาวิธีการตามหุ้นแบบช่วงตลาดไม่แน่นอนนี้จะตามหุ้นในโซนล่างหรือตามหุ้นในโซนบนหรือยังไงฮะวิธีการกลยุทธ์
สำหรับผมมองว่ามันก็ มีสองอย่างนะครับที่คิดว่าน่าจะเป็นจุดในการ หาซื้อหุ้นในช่วงที่มันแบบหลอกไปหลอกมาเนี่ยนะครับ ผมว่ามันถ้าเกิดคนที่แบบเน้นแบบ safe safe เนี่ยนะครับเราก็อาจจะหาหุ้นในโซนล่างนะครับก็อย่างโซนล่างเนี่ยเราก็มอง SCC เนี่ยนะครับมี divergence นะครับหรืออย่างเมื่อวานเนี่ย หุ้นที่ผมแนะนำในรายการของหยวนต้าไปคือ RCL ก็เป็นหุ้นที่มี divergence นะครับพวก divergence เนี่ยมันก็จะมีข้อดีที่ว่าราคาที่มันลงมาลึกแล้วเนี่ยถ้ามันจะลงต่อเนี่ย downside มันคงไม่เยอะนะครับดังนั้นเวลามันกลับตัวเนี่ยมันน่าจะกลับตัวได้ดีกว่านะครับอันนี้เป็นแบบแรกที่เราเล่นได้ก็คือหาที่มันเป็น divergence ไปนะครับ ส่วนอีกแบบหนึ่งที่เล่นได้เนี่ยก็จะเป็น แบบย่อลงมาแล้วแนวโน้มมันไม่ได้เสียขาขึ้นนะครับผมมาอยู่ SYMC SYMC เนี่ยมันมีจุด break out คือแถวตรงนี้นะครับแล้วเวลามันย่อกลับมาไม่หลุดต่ำกว่าแนว break out เนี่ยมันคือการย่อเพื่อขึ้นต่อนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวที่แบบย่อแล้วมันหลุดขาขึ้นบ้างดีกว่าก็คือเหมือนพวกCK อย่างเงี้ยนะครับ สมมุติเรามาดูกราฟ CK เนี่ย เราจะเห็นว่าสมมุตินี่เราเป็นตีเป็นเส้น up trend เนี่ยนะครับ up trend เนี่ย CK เนี่ยสัปดาห์ที่แล้วตอน เซตลงเนี่ย CK ก็เปิดแล้วก็หลุด up trend มาเลยอย่างเงี้ยถ้าเกิดเปิดหลุด up trend ลงมาอย่างเงี้ย หุ้นเนี่ยแปลว่ากราฟมันเริ่มเสียทรงนะมันไม่ได้ขาขึ้นนี่มันแข็งๆละนะครับเราก็จะชอบหุ้นที่แบบย่อลงมาแล้วมันไม่หลุดแนวรับที่มันเป็นการยก low มากกว่านะครับนี่ก็จะเป็นอีกข้อสังเกตหนึ่ง แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่ผมคิดว่าสามารถใช้ดูได้นะครับก็คือหาหุ้นที่ไม่ได้ทำ new low ตาม Set Index นะครับก็จริงๆก็ BCH เนี่ยมันก็พอได้แหละนะครับแต่ถ้าเกิดเอาไว้ชัดกว่าเนี่ย มันจะเป็นตัว CPALL นะครับ เนี่ยกราฟบนคือ CPALL นะครับกราฟล่างคือ Set Index นะครับจะเห็นว่า Set Index เนี่ย lower low
อืม
แต่ CPALL เนี่ยนะครับ ไม่ได้ทำ low ใหม่อย่างเงี้ยก็ถือว่าแข็งกว่าตลาดนะครับอย่างเงี้ยตอนนี้มันย่อมาเนี่ยก็ซื้อได้นะครับตอนนี้ CPALL ก็กำลังปรับตัว ขึ้นมาอยู่นะครับก็สรุปผมว่ามี3แบบแหละที่เล่นได้ตอนนี้นะครับ bullish divergence ในโซนด้านล่าง
ค่ะ
ราคาหุ้นย่อลงมาแล้วมันยังเป็นลักษณะของ sideway up อยู่นะครับ ก็คือไม่หลุด up trend ตัว
ค่ะ
อีกแบบที่เล่นได้คือว่าเอากราฟที่เราสนใจเนี่ยมาเทียบกับเซตเลยนะครับ ว่าตัวไหนเนี่ยราคาไม่ได้ทำ low ใหม่ ตามเซตลงไปเนี่ยแปลว่าหุ้นพวกนี้แข็งกว่าตลาด พวกนี้ก็จะเก็งกำไรได้นะครับ ก็เคสตัวอย่างก็เป็น CPALL นะครับ นี่ก็สามารถเอา 3 เทคนิคเนี่ยนะครับไปลองหาหุ้นที่เราสนใจได้นะครับ
เมื่อสักครู่ที่พูดถึง Divergence อย่างเช่นโอสถสภาล่ะคะ
โอสถสภาเนี่ยอาจจะไม่ได้เข้าเคส Divergent นะครับ เพราะว่าโอสถสภาเนี่ยมันไม่ขนาด new low นะครับ คือเวลาเราจะอ่าน Divergent มันต้องเป็นหุ้นที่ทำ new low ลงไปก่อน แต่โอสถสภาเนี่ยเข้าเคสที่ว่าราคาหุ้นเนี่ยแข็งกว่าตลาดนะครับ เพราะว่าอะไรนะครับเราลองมาดูเนี่ยก็คือ SET Index เนี่ย หลุด low ลงมานะครับเนี่ยสมมติเราเทียบตรงนี้แล้วกัน โอสถสภาต้องเทียบภาพใหญ่หน่อย SET Index เนี่ยสังเกตนะว่า หลุด low ลงมา แต่โอสถสภาเนี่ย ไม่หลุด low นะครับ ก็แปลว่าโมเมนตัมโดยรวมเนี่ยมันดีนะครับ มันก็มีโอกาสที่จะ ฟื้นขึ้นมานะครับ คือตอนเวลาจังหวะ SET panic เนี่ยหลุด low เนี่ยบางทีเราอย่าไปตกใจมากนะครับ คือเราอาจจะไปเจอโอกาสหุ้นแบบนี้ก็ได้ เช่นแบบลงมาแล้วราคาหุ้นเนี่ยยังไม่หลุด low นะครับ ก็แปลว่าหุ้นพวกเนี้ยเวลามันฟื้นกลับเนี่ยมันมีโอกาสจะฟื้นกลับมาได้ดีกว่าตลาดครับ
อืมค่ะ ก็ต้องดูเนาะแต่ตัวที่หลุด low แล้วจะเด้งหรือเปล่าก็ต้องดูว่า low แล้วมัน divergence หรือเปล่าใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ตัวที่หลุด low ต้องดู divergent นะครับ ส่วนตัวที่ไม่หลุด low เนี่ยจริงๆถือว่าดีกว่าภาพตลาดด้วยซ้ำนะครับ
อืมกำลังดูไม่ตัวไหนไม่หลุด แข็งกว่าตลาดก็มี CPALL BCH นะฮะ ที่พี่แชมป์แนะนำมา
ครับ OSP จริงๆก็ใช่นะครับ แต่ว่า ไล่ตามมันเนี่ยอาจจะช้านิดหนึ่งนะครับ ก็อาจจะเก็บไว้ก่อนว่าถ้าเกิดมีจังหวะย่อลงมาเนี่ย OSP เนี่ยจะน่าซื้อครับ
ค่ะได้ก็ประมาณนี้ส่วนคำถามเดี๋ยวนักทุนไปถามพี่แชมป์ในช่วงต่อไปเนาะ
ได้เลยครับ
ก็ รายละเอียดประมาณนี้ส่วนตลาดต้องยืนให้ได้1,355 จุดจะดีใช่ไหมฮะ
55 ครับ ใช่ครับก็ยืน1355ได้ก็น่าจะ confirm ละว่าที่หลุดไปเนี่ยน่าจะเป็นการหลุดหลอกนะครับ เพราะว่า พวกนี้ก็เล่นเล่นกันโหดนะครับ เล่นแบบ เดี๋ยว break บนหลอกบ้างนะเบรกล่างหลอกบ้าง แต่ก็เป็นเรื่องปกติละช่วงหลังนี้คือ break ล่างหลอกหรือเบรกบนหลอกนะครับ แต่ผมว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ยก็ถือว่าโอเคละนะครับ เพราะว่าการว่าถือว่าภาพเซ็ตก็ยังไม่ได้แย่นะครับ แล้วก็จะยังถือว่าสอดคล้องกับมุมมองเดิมอยู่ที่ว่าปีนี้ภาพมันเป็นลักษณะของ sideway ครับ
เยี่ยมเลยนะฮะ sideway กรอบใหญ่ๆ มีหลายกรอบกรอบเล็กกรอบใหญ่ใช่ไหมฮะพี่แชมป์ตัว SET Index
ใช่ครับใช่ครับอาจจะเป็น sideway แต่ว่าต้องบอกว่าเป็น sideway ที่มันยากนิดหนึ่งเพราะกรอบมันแบบชอบมีแบบดึงหลุดหลอกให้เราแบบ ไขว้เขวเหมือนกันนะครับแต่ว่าเวลาดูตลาดหุ้นเนี่ยนะครับอย่าดูแค่หุ้นอย่างเดียวอย่าดูแค่ตลาดหุ้นอย่างเดียวพยายามดูหุ้นไปด้วยนะครับเพราะบางครั้งถึงแม้บางทีภาพตลาดเนี่ยเรารู้สึกไม่มั่นใจเนี่ยแต่เราอาจจะไปเจอหุ้นที่เรารู้สึกแบบมั่นใจก็ได้เพราะว่าถ้าเราไปเจอหุ้นที่แบบ มันไม่ได้ทำ new low ตามตลาดแล้วเนี่ยนะครับพวกนี้มันก็มีโอกาสจะฟื้นขึ้นมาได้แรงกว่าครับ
ได้ได้ก็ตลาดลงแต่หุ้นบางตัวไม่ลงที่พี่แชมป์พูดถึง แล้วหุ้นบางตัวก็มีการ เขาเรียกว่าเคลื่อนไหวรุนแรงเช่นกันนะก็ลองดูนะนักลงทุน ในเรื่องราวของข้อมูลบางท่านก็ถามโคโค่โคโค่ตอบไปหลายหลายรอบแล้วเนาะ เดี๋ยวไปถามต่อกันแล้วกันไม่เป็นไรอาจจะมาไม่ทันตรงนี้นะ แต่ตอบตั้งแต่เช้าแล้วขอบคุณมากเลยค่ะพี่แชมป์ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะก็ติดตามข้อมูลตั้งแต่ช่วงเช้าสำหรับคนที่ มีคำถามหุ้นนะคะก็มีการให้ข้อมูลมาโดยตลอดนะหุ้น โคโค่PTT GC ก็ให้คำตอบไปแล้วนะคะส่วน CGS จุฬารัตน์เดี๋ยวไปถามพี่แชมป์ต่อในช่วงหน้านะคะนักลงทุน